Believe the time is always forever, and I always be here. Believe it till the end. I won't go away and won't say never. It doesn't have to be friend. You can keep it till the end.
สวัสดีครับผม MaX TR ทุกคนคงจำได้กันละมั้ง หรือว่าจะจำไม่ได้นี่กูก็ไม่รู้เหมือนกันนะพบกับ Left 4 Dead นะครับ อ่ะ เริ่มกันเลย go go ลัชเชอร์ ก็คือต้องเข้าใจนิดนึงว่ากลัวเว้ย เนี่ย ขนยังลุกเลย ขนแม่งโคตรลุกเลยโคตรกลัว ขนลุกขนพอง โอ้โห แม่งน่ากลัวจริง ไม่คือเป็นคนที่กลัวผีเว้ย ถึงผีไม่มีจริงมีจริงกูก็ไม่รู้อะแต่กูกลัวคำเดียวคือคำว่ากลัว อ่ะ โอเค วู้ เก็บไว้บอง มันตีครับตีประตูมันแพงที่เกียจซื้อใหม่มันเปลืองตังค์ โอ้โห นี่มันใช่เวลามาไหมอะเวลามาอ้วกไหม ไป go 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 โอ้ท่าตายอย่างสวยครับลุง อะไรครับ สวัสดี โอ้โหแม่ ว้าวว้าวว้าวว่าไงนะครับลุง ทหารทำร้ายมนุษย์ เอ้ยไม่ใช่ทหารทำร้ายคนน่ะนี่ขี้โกงดิทำร้ายคนไม่ได้นะ ไม่ผ่านจริงๆเลย ผ่านเกณฑ์ได้ไงวะเนี่ย แม่งทำร้ายคน โอ้โห อะไรครับป้า โอ้โหป้านี่เยอะ อะไรอะไรฮะหันดิหันดิจะยิงเขาทำไมจะคุย อะไรลุงเมาอ่ะเมาอ่ะ มาครับยาม โอ้ไปแล้วครับ เฮ้ยว่าไงลุงข้างบนเว้ยระวังโอ้โหข้างบนนั่นไงมันลุมกินโอ้ไม่ใช่ดิขอลายเซ็นมากกว่าอะไร อะไรแกสะกิดทำไมมันไม่มีเลยนะสะกิดเนี่ย ตุกโอ้โหเมื่อกี้ชักกระตุกทำเพื่อ ใจเย็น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  ไปได้ ว่าไงจ้ะพี่สาวโอ้เจอ อะไรเนี่ยอะไรอะไรอะไร ไม่ได้รวยลายเซ็นเว้ยอย่ามาขอตอนนี้มันดึกแล้วขอลายเซ็นไม่ได้อะนะไม่ได้หล่อไม่ได้ร่ำไม่ได้รวย ลงทันนี้จะตายปะวะคงลงไม่ได้หรอไม่ใช่เฮ้ยมีของเก็บเว้ย ไฟว้าย ตัวอะไรวะนั่น อะไรครับป้าป้ามีอะไรป้าคิดถึงลูกอ่ะ เฮ้ย เสียงร้องไห้ ปะวะได้ยินปะได้ยินปะ ได้ยินปะ ร้องไห้ปะวะ เฮ้ยจะไปทำไมจะตายอ่ะ เสียงร้องไห้ได้ยินปะ ได้ยินปะ โอ้โหกูหลอนจนหูฝาดเลยเหรอวะเนี่ย อะไรลุงพูดป้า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 ใจเย็น ว่าไงคะที่รักเอ้ยสวยเคยเก๋ เก๋เหรอเก๋เหรอลุงฮะเก๋เหรอ ผู้หญิงไม่โอ้ยไม่แอบอะไรกันเลยเอาป้าไม่สนใจคนไม่สนใจอยากกินคน <laughs> จะลงโอ้โหจะลงแบบไม่ดูคนเลยโอ้ กระโดดกระโดดกระโดด ข้างหลังมีอีกเว้ย ใจเย็นครับใจเย็น อะไรครับพี่ โอ้คือตูดหักเปล่าวะ เอาเมาเมาเมา โอ้น่ากลัว ยังไง เอาล็อกโอ้ชาวล็อกมาถึงที่นี่แล้วอะไรเนี่ยข้างหลังเว้ย เอายิง ล็อกจัดไงล็อกจัดอะไรนะคุณ หิวข้าวป่ะป้าป้าหิวคนป่ะโอ้ยตัวอะไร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  อ๋อบินบินโอ้โหโอ้โหมาลายเซ็นมีท่ากระโดดว่าไงป้าป้าล็อกจัดล็อกจัดโอ้ล็อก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  โหหน้านี่แต่ละคนสวยสวยหน้าอย่างสวยครับ ผู้หญิงหน้าตาอย่างดี ไป go go ว้ายว่าไงจ๊ะที่รักที่รักของฉัน เนี่ยทำไมต้องทำร้ายกันด้วยอ่ะมนุษย์ด้วยกันแท้ๆอะไรเนี่ยโอ้คนเราไม่ไหวนะครับ มาแบบนี้นี่ไม่ไหวเนี่ยคนเรา นี่ยังไงครับตบหน้ากันตบตีด้วยความอนาจใจ เสียงอะไรวะ เฮ้ยยา เจ็บแป๊บ อ๋อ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 เฮ้ยอย่าแหลกเว้ยอย่าแหลก มาแยกปืนวะ E F F กดไฟ แยกปืนได้เหรอวะ แยกปืนได้เหรอ ไม่ได้เหรอ ฮะ อ๋อเปิดไฟฉายไม่อันนี้มันแยกปืนได้เหรอไม่หยิบตัวแยกปืนเอ้ยตัวนี้อย่าโดนนะเว้ย โอ้แม่ โอ้ผ่านอย่างอนาจใจเลยทีเดียว ปิดยังวะปิดแล้วครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมด้วยนะคะขอบคุณครับอย่าลืมกดไลค์และติดตามกันเยอะนะคะขอบคุณครับ อี